ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาถึง part ที่ 3 กันแล้วนะครับ มาถึง บอสใหญ่ ในด่านที่ 5 นะครับ โอเค งั้นเราไม่รอช้ากันไปเลย ไป ปืน มันต้องลองซะแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ น่าสนใจ โอเค ไป เฮ้ย หมวกอะไรวะเนี่ย ลองปืนใหม่ดิ เฮ้ย เฮ้ย โอพีว่ะ โอพีมาก โอพีมาก ไปเหลือเกิน มีข้างบนด้วยเหรอ เฮ้ย รู้สึกเหมือนมันจะตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ย ดูดิ ตัวใหญ่ขึ้นว่ะ เอ๊ะ แบบนี้ก็สวยกันสิครับ แบบนี้ก็ เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง ยังไม่โดนใช่ไหมเฮ้ย มันทะลุได้อะ โอ้ ขี้โกง ขี้โกง ขี้โกงมากอ่ะ ดูดิ ก็มาดิครับ อ้าว จรวดนี่ของ เฮ้ย เฮ้ย จรวดนี่ของผมเองอ่ะ ของผมเองใช่ไหม หรือว่าคิดไปเองวะเนี่ย โอเค ต้องใช้แล้วล่ะวันนี้ เพิ่ม โอเค โอเค ไปข้างล่าง ก็สวยกันสิครับ โอ้โห ไม่น่าเลย ระเบิดของใครวะนะ ของผมเองใช่ไหม ระเบิดของผมเองใช่ไหม อะไร อะไร อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยปืนอันนี้โคตรโอพี อะไรอ่ะ มันคือ โอ้โหเอเค ลูกเบลิ่ม แต่ ยานะ โอเค โอ้โหแล้ว เนี่ยครับ เป็นอะไรเอ่ย จะเสี่ยงดีไหมเนี่ย มันก็ต้องหน่อยต้องลองกันหน่อยละ แน่มีอันนี้ด้วย เออ โดนบ้างไหมเนี่ย โดน เอ้ย แต่จะมาตายอยู่ตรงนี้ไม่ได้ จะมาตายอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เฮ้ย ลงได้ละ หมดยัง หมดยัง เฮ้ย เฮ้ย <laughs> แบบนี้ก็สวยสิครับ ข้างบนใช่ไหม ข้างบนนี้มีอะไร ข้างบนนี้ อ้าวผิดทางเราแล้วเนี่ยกลับไปวาร์ป ทำไมเรายังไม่วาร์ป อ๋อข้างล่างเรายังไม่ไป นี่เรายังไม่ไป เราต้องวาร์ปทำไมเรายังไม่วาร์ปก็วาร์ปแล้วนี่ไง เฮ้อ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ มีเยอะหรือเปล่าล่ะครับ เฮ้ย เกือบไปแล้ว เฮ้ยกุญแจ ว่าจะของตัวเอง ก็มาดิครับ กุญแจอีกแล้วไป จะ งานเข้าไหมเนี่ย โอ้โหแล้ว โอ้ ขึ้นข้างบนไป เหรียญ อะไรมีแค่เนี้ย มีอะไรไหม อ๋อตรงนี้เรายังไม่ไปตรงนี้ก่อน มาแล้วนั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไง มาดิครับก็มาดิครับ มีไหมมีไหมมาดิมีไหมมีไหม อะไรเอ่ย เฮ้ย ทำอะไรได้ บอสเหรอไม่ไปยังไม่ไปบอส เก็บของก่อนดี มีไหม ไหนเรายังไม่ไปตรงนี้ใช่ไหม เราต้องเคลียร์ ด่านให้หมดก่อนนะ ค่อยไปก็ได้นะครับหรือถ้าใคร ไม่เคลียร์ ก็ได้ แต่เราจะ ทำให้หมดทุกด่านนะครับเพื่อความสมบูรณ์เฮ้ย อะไรเอ่ย เฮ้ย ไม่ work เฮ้ย ทำอะไรได้วะ มี OP กว่าเยอะ ไปได้เวลา ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ จะสู้กับบอส มา ตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม อุ้ย เฮ้ย เกินไปเปล่า เฮ้ย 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 เอ้ย เอ้ย ไม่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 เอาดิไม่เอาไม่เอาไม่เอา แค่นี้เหรอ แค่นี้เองเหรอ เฮ้ยแค่นี้เหรอ โอ้ เฮ้ยมีแค่นี้เองเหรอ อ้าวจบแล้ว แค่นี้เหรอ ลองดูดิ มีอีกเหรอ อ๋อมีอีกบิกิน เป้าหมายใหม่ เยอะอยู่นะเนี่ย skill โคตรเยอะ ที่อันนี้ยังไม่เปิด unlock อยู่ นี่อันนี้เราน่าจะ ต่อไป โอเคมาลอง กดล็อก skill อะไรเอ่ย กดอ๋อ drop กุญแจเหรอ ล็อกอยู่ โอ้โห10 อันเลยเหรอ พอวะมันก็ได้ จะหมดแล้วมั้ง ไม่พอ กดล็อกตัวละครใหม่กดล็อกแมท โอเค โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ จบลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมา ไปด่านต่อไปกันนะครับที่มัน มีให้เลือก เพิ่งเปิดด่านต่อไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบาย